สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมเชฟนะครับ ปี 05 นะครับสองชั้นนะครับ แปลงหน้าตาหวานนะครับรอๆเลยครับลำนี้ มาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภายในสวยนะครับ ขาดเบาะแคปนะครับผม ขาดเบาะแคป เบาะเดิมพวงมาลัยเดิม วัด boost วัดแรงดันนะครับผม มาฟังเสียงกันเลยครับ ลั่นๆนะผมลั่นๆเลย ควันท่วมๆนะครับสีนะครับ 90% เลยนะครับ สีเหลืองดำลงเล่มเรียบร้อย ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ไฟหน้าใส่ปิ๊ง เครื่องยนต์เป็น 2005 ไล่ข้างเต็มระบบนะครับ มีเทอร์โบ M5 อินเตอร์ หัวฉีดระบบน้ำมันนะครับ ครบครับผมคันนี้ หมอกลงเลย หมอกลงเป็นบางพื้นที่ครับผมขออภัย หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับเอาไปซิ่งได้เลยราคาเบาๆนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถบ้านชื่อบุคคลภาษี67นี่ครับ ทรงโคตรหล่อครับผมราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 119,000 บาทพอครับ 119,000 บาทนะครับ แบตเตอรี่ย้ายไว้หลังเรียบร้อยนะครับผม สภาพโดยรวมประมาณนี้ สีสันสวยครับ เงาตาแตกแน่นอน ทรงโคตรหล่อครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ บริการส่งถึงที่เหมือนเดิมนะผมใกล้ไกลขอให้บอกนะครับ หล่อๆแบบนี้ไม่มีมาบ่อยแน่นอนนะผม 119,000 บาทครับผม ขอบคุณครับ